สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับนางซ่องผู้สาวฝั่งของนะคะ วันนี้มาเจอกันรอบดึกนะคะ วันนี้นางจะพามาทำเมนู ทอดมันหัวปีนะคะ อันนี้ก็คือหัวปีของเราเนาะ หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ แช่น้ำมะนาวไว้เรียบร้อยนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำปลานะคะ สามช้อนเนาะ ส่วนผสมเดี๋ยวนางใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณห้าสิบกรัมเนาะ รสดีนะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็ไข่ไก่นะคะ สองฟอง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนางใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ หมูบดลงไปนะคะ ใบมะกรูดซอยนะคะ ตามชอบ ทีนี้นะคะก็เอาหัวปีลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ไปทอดกันเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็เราก็มาทอดกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ นี่นะคะก็ทอดให้เขาเหลืองสุกดีนะคะ ทอดไฟกลางนะคะ ทอดให้เขาเหลืองๆนะคะ โอเค เดี๋ยวนางขอตัวทอดก่อนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวนางก็จะตักใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ แล้วก็จะทอดต่อจนมันสุกจนหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะเนาะ นี่นะคะ อันนี้คือเราทอดรอบแรกนะคะ เราก็จะทอดอันที่เหลือให้หมดนะคะ แล้วก็ไปดูตอนเสิร์ฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวนางขอทอดให้หมดก่อนเนาะ นี่นะคะ ทอดมันหัวปีของเราเนาะ นางก็ทอดเสร็จแล้วเนาะ ก็จัดใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะทีเนี้ย กรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็ไม่กรอบเท่าไหร่หรอกค่ะ อร่อยแน่นอนนี่นะคะ ทีนี้ก็น้ำจิ้มของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่เลยนะคะ สะดวกนะคะ ใส่แตงกวาลงไปค่ะ นี่นะคะ ถั่วคั่วค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ น้ำจิ้มของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทอดมันหัวปีนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือน้ำจิ้ม แค่นี้ก็น่าทานมากแล้วค่ะ จานนี้ก็โอ้โห อร่อยมากนะคะ จะบอกให้ ทอดมันหัวปี เป็นเมนูที่สุดยอดมากเลยนะคะ นางขอนำเสนอเลยนะคะ เมนูนี้ คืออร่อยมากจริงๆค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ เข้ากันมาก สำหรับคลิปนี้นางก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นางด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนางนะคะ สำหรับทอดมันหัวปีก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ